นี่ครับทุกคน เสร็จแล้วต้มยำของน้าเพ็ญครับ ดูครับ น่ากินไหมครับทุกคน ไหนตักกุ้งมาดูอีกที บ้านเพื่อนๆ ทำกับข้าวไหรกันมั่งครับ บ้านเราวันนี้ต้มยำกุ้งครับทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกับสาวใต้หน้าหมวย วันนี้เพ็ญก็มาทำต้มยำนะคะ ตอนนี้เพ็ญก็ได้ใส่หัวข่าตะไคร้ ตามด้วยหอมเทียมจ้า ต้มยำกุ้งค่ะ
รอให้สมุนไพรสุกนะครับทุกคน นี่ครับเครื่องเคียงผักครับ มีอะไรมั่งครับ
มีมะเขือส้มค่ะ
ไหน ไหน
นี่ค่ะ เขือส้ม
เขือส้ม
เห็ดฟาง เห็ดหูหนู
ฟาง เห็ดหูหนู
อันนี้เห็ดอะไรพี่บ่าว
ไม่รู้ อันซื้อมาเอง
เห็ดรวมญาติมาเลยค่ะ
ยำจริง เอาครับ เห็ดรวมญาติลงครับ เห็ดรวมญาติ
ค่ะ ต้มยำกุ้งหม้อเติบวันนี้
รอให้สุกครับทุกคน เห็ดสุกแล้วครับ เดือดแล้วครับ มาปรุงเลยครับ ตามด้วย
น้ำพริกเผาค่ะ
พริกเผาครับทุกคน โอ้ ติดวักเลยครับ ติดวัก เอาพริกเผาลงไปแล้วครับ ตามด้วย
น้ำปลาจ้า
น้ำปลาสัก 3 ช้อนชาครับ ตามด้วย
เกลือค่ะ
เกลือสักปลายช้อนชาครับ
ตามด้วยผงนัวค่ะ
ผงนัวปลายช้อนชา นิดเดียวครับ
นิดเดียวค่ะ เราใส่ไม่เยอะ
แทนแทนแทน นี่ครับ พระเอกของงานครับ กุ้งตัวโตๆ ครับ ไปลงหม้อเลยครับ ไปลงเลยครับ นี่กุ้งได้ปอกทำความสะอาดได้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่กุ้งลงหม้อค่ะ
เทเลยครับ หยิบชาเทเลยครับ
เทไม่ได้ค่ะ
เพื่อ
มีน้ำอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะคาว
ตัวโตๆ ครับ นี่ครับ กดให้กุ้งจมน้ำซุปครับ รอให้กุ้งสุกครับ ปรุงแล้วครับ เดือดแล้วครับทุกคน ได้ที่ครับ
กุ้งตัวโตๆ จ้า
มาโรยใบกรูด บีบส้มมะนาวกันเลยครับทุกคน ตามด้วย
ใบกรูดค่ะ
ใบมะกรูดฉีกครับทุกคน ตามด้วย
พริกขี้หนูค่ะ
ลูกโดดครับทุกคน ตามด้วยได้
ต้นหอมผักชีค่ะ
ต้นหอมผักชีครับทุกคน
ตอนนี้คือได้กลิ่นหอมมากจ้า ต้มยำกุ้ง
ได้ที่ น่ากินมาก มาเริ่มขั้นตอนสุดท้ายครับ บีบมะนาวครับทุกคน
น้ำมะนาวจ้า
บีบมะนาวครับ ใช้มะนาวกี่ลูกล่ะสาวใต้
สองลูกค่ะ
น้าเพ็ญว่าใช้มะนาวสองลูกครับทุกคน
เราต้มยำหม้อเติบวันนี้ต้องใช้สองลูกเพื่อความเปรี้ยวแซ่บนัวค่ะ สามรส
น้ำลายเต็มปากเลยครับทีนี้ หอมครับ ดูครับ เชีย เสร็จแล้วครับทุกคน ต้มยำกุ้งฝีมือน้าเพ็ญครับ หรือครัวสาวใต้ครับ ครัวบ้านเพ็ญ นี่ครับ น่ากินไหมครับ ได้ครับ มาให้น้าเพ็ญชิมดูครับทุกคน ตักชิมกันเลยครับ ตักเลยครับ มา ลงถ้วยเลยครับ นี่ ดูทุกคน เนื้อกุ้งฉ่ำๆ เลยครับ ไอ้ที่ครับ ราดไว้ ในกุ้งมาตัวนี้ นี่ ฉ่ำๆ เลยครับ ชิมเลยครับทุกคน นี่ครับ จัดการเลยครับ ชิมดูฝีมือตัวเองพันพรือมั่ง
ดูกุ้งตัวโตๆ ค่ะ
นี่ เอา
หรอยแล้วค่ะ กุ้งกรุบๆ
ร้อนครับ หรอยไหม
นุ่มเด้งมากค่ะ
โอ้ ยังไม่ยอม ยังชิมเลยแล้ว หรอยเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคน เสร็จแล้วต้มยำของน้าเพ็ญครับ ดูครับ น่ากินไหมครับทุกคน ไหนตักกุ้งมาดูอีกที บ้านเพื่อนๆ ทำกับข้าวไหรกันมั่งครับ บ้านเราวันนี้ต้มยำกุ้งครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ